Get ready. The enemies will arrive in 5 seconds.
โอ้แต่ตัวเราบางเยอะมาก นะ
Prepare to engage.
ตัวเรานี่บางเยอะเลยอ่ะ ปึ๊บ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 
Just bob and weave.
โอ้หลบขวาหลบขวา เปต้าวะ หลบหลบหลบโอ้หลบไม่ทัน ยังเฉียวหน้าไปเมื่อกี้เนี่ย หลบหลบหลบ
Knock 'em down.
damage แรงไหมเหรอมันก็ แรงอยู่ครับมันเป็น combo แรงอะ ถ้า combo ใส่ทั้งหมดมันก็แรงอยู่นะ
It's all about footwork.
skill ก็ไม่โดน หมายถึงเรา skill ก็ไม่โดน เฮ้ยไปไหนวะ ไหนเพื่อน มี footwork อะ footwork อะ
Welcome to the ring.
footwork กับเพื่อน footwork อะหลบอะ เฮ้ยตกใจหมดไอ้นี่โดด ตกลงทางนั้นลิงป่าโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Rising fist.
ต่อยเข้าไปอ่ะต่อยอ่ะฮุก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 กับเพื่อนฮุกฮุกเอาเอาเอา เอาฮุกเข้าไปอีกอ่ะฮุกฮุก ฮุกฮุกฮุก
Just bob and weave.
โอ้เฮ้ยมันเริ่มเล่นมันอยู่เลยเนี่ย เริ่มไปละเริ่มเป็นละ มันผลักไปอีก ผลักไปไหนผลักไปไหน ฮุบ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 ฮุกนี่ ฮุบ นี่นี่นี่ ฮึบนี่นี่นี่ ฮึบ ไหนเพื่อนอะไรเพื่อนฮึบหลบหลบนี่ เอ๊ะตุ๊กเอ้ยแม่งต่อยกูแหละต่อยกูแหละ นั่นน่ะหลบหลบหลบ ฮุกฮุกฮุกต่อยถอยหลังออกมาเนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลบลบลบ ไล่ไล่ฮึบเออนี่นี่นี่ ฮึบตุ๊ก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 งานขึ้นไปต่อยไปถอยแล้วว่าโอ้โหสุดยอดสุดยอด ฮึบ ต่อยนี่เฮ้ยตัวอะไรวะลิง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  ลิงลิงลิงอึ๊บ ออกมาต่อยถอยออกมา ตายไปเลย เรียบร้อยครับ หน้าแท้เฮ้ยแต่ skill หนึ่งมันสั้นนะ ต้องบอกว่า skill หนึ่งตัวนี้สั้นอ่ะ มันไม่เหมือนลิง ถ้าลิงเมื่อกี้อ่ะข้ามได้นะแต่อันนี้ต้องมาเอาหน้าชิดจริงๆอ่ะต้องชิดตรงนี้จริงๆอ่ะถึงได้อ่ะ
Ready for round two.
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่กำลังมันเลย เดี๋ยวเราจะไปเรียน มวยไทยด้วยกันนะ เรียนมวยไทยไปด้วยกัน อ๋อปั๊บปั๊บ อ๋อเนาะ
Step up your game.
อ๋อเนาะอ๋อเนาะ เฮ้ย มันลงข้างล่างว่ะ กำลังมากำลังมากำลังมา กำลังมาเพื่อนกำลังมา อืม อืมอืมอืม เออเรียบร้อยดับสองตัวสิครับ มาหลบให้ดูงัดต่อตายไปเลยแวตทิกไปเลยครับโอ้โห ฟึบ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  ฟึบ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  ไม่แบ่งเลยเฮ้ยมันแรงมันแรง อ้าวโดนจับอีก ต่อยนะต่อยนะต่อยนะเว้ย ต่อยนะเว้ย อุตส่าห์ช่วยเขาบอกไม่แบ่งเลยอุตส่าห์ช่วยอะไรวะเนี่ย มันเป็นจุดที่แบบมัน หยุดไม่อยู่แล้วเพื่อน หยุดไม่อยู่แล้วเพื่อน ก็ว่าอยู่ทำไมเขาหยุดอะไรวะ เอาบ่เพื่อนเอาบ่ เอาบ่เพื่อน เฮ้ยมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วจับผมแล้ว ตายก็ได้ แถบใต้ชีวิตคือพลังงานครับผมเวลาเราใช้ skill ไม่โดนอ่ะมันจะเสียพลังงานแต่ถ้าเราใช้ skill โดนฝ่ายตรงข้ามอ่ะเราจะได้พลังงาน มันกันเรากด skill ได้เรื่อยๆไง คือเราต้องเน้น skill ให้โดนอ่ะ โหทางนั้นแค้น
Ready for round two.
ทุบทุบ โอเคมันออกไม่ได้นะ เวลาเราใช้ skill มันออกไม่ได้นะมี skill เนี่ยที่ออกได้เนี่ยแต่มันสั้นนะ เนี่ย อันนี้ข้ามไม่ได้นะแต่ตรงนี้ข้ามได้
Just bob
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสั้นๆตรงเนี้ยข้ามได้อยู่ ลิงไปไหนวะ
Step up your game.
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว ต้องจัดแล้วไอเนี่ย โหทำไมตายเร็วจังวะเนี่ย
Knock 'em down.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ข้ามได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
Welcome to the ring. Rising
ตุ๊บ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 ตีอยู่ตีอยู่ ตีอยู่ตีอยู่ ตีอยู่ตีอยู่ เอา Violet อยากโดนวะเฮ้ยป้อมยังไม่พังนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง งัดต่อครับต่อยตบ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 ยิงเข้าไปโอ้แม่งยิงไม่โดน โอ้ยิงไม่โดน ยิงโดนไปเมื่อกี้ Violet ตายเลยนะ เอาเย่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 โดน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  โดนโดนโดน ไม่โดนอะไรมาเนี่ย โอ้ยโดนแรงว่ะ โอ้โดนเผาอ่ะงัดต่อต่อยเอาครับตุ๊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 บยิงเข้าไปตายเข้าไปโอ้โหโคตรแรง เออ เออ ฮึบเออ เออ กดมั่ว <laughs> เดี๋ยวผมกดมั่วแล้ว เดี๋ยวผมรอเกจพลังเต็มกัน
Welcome to the ring.
งัดลิงขึ้นไปแล้วผมต่อยออกมาได้ไหมโอ้ยเอาลิงไม่ตาย ลิงโดนเผา ไม่ตายครับ เดี๋ยวรอได้ชิ้นนี้น่าจะเวทแรงมากแล้วอะ แล้วก็อันติผมเต็มละชุดเดียวหายแน่นอน skill หนึ่งโคตรสั้นใช่ครับ skill หนึ่งสั้นจริง นี่ไงได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาออกเป็นเวทนี้ จริงเราเป็นออกเจาะเกาะเวทก็ได้นะ หรือจะเอาเป็นคุกวงในนี่ก็ work เหมือนกัน ได้พลังเวท140แล้วก็ได้เวทแวมไพร์เลยด้วย แต่ผมว่าผมจะเอาแรงๆเลยไง เจาะเกาะเวทไปเลยดีกว่า นี่ คือเอาชุดเดียวให้หายไปเลยอะ skill หนึ่งสั้นมากดูดิเนี่ย skill โคตรสั้นอะ
Just bob and weave.
เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเพื่อน เข้าเลย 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 ลิงมาจากไหนวะเนี่ย ลิงมา เอาโหโดดข้ามไม่ได้ด้วยเพื่อน เพื่อนเราโดดข้ามไม่ได้เนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยแต่ skill แรงจริงครับ ต้องยอมรับว่าตัวนี้ skill แรงจริงแล้วก็มันทำลาย teamfight ได้ดีเหมือนกันเวลาต่อยไปแล้วมันผลักไปแนวหลังปุ๊บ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 เลยอะ
Ready for round two.
เพราะว่าลองกดปุ่ม spell เป็นตัว E อ๋อ spell ตัว E ตัว E ก็น่า work นะ เดี๋ยวมันต้องอาศัยความคุ้นเคยสักหน่อยกันอะ ลิงมันเริ่มมาแล้วนะ ตอนเนี้ย ยังจับผมมาอีก เอาตาย เดี๋ยว6 วิลิง6 วิลิง ลิง6 วิ ลิง6 วิอ่ะลิง6 วิอ่ะเพื่อน เอ้ยมาตีป้อมทำไมวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นลิงไหมหายไปเลยอ่ะ ผมกดแล้วตีไปนี่ลิงหายไปเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวได้เจาะเกาะเวทแล้วสุดยอดเลยเดี๋ยวนี้อีกเดี๋ยวนี้อีก เอาอะไรอีกเดี๋ยว เอาสมุดนี้ก็ดีกว่าพลังเวท400เลยแล้วก็ได้เลือดด้วย โอ้แต่เมื่อกี้แรงจริง ต้องยอมรับ เมื่อกี้ผมกดอติชุดเดียวลิงบวบหายไปเลยอะ โดนป้อมตีไป 5,400 คือปัญหาคือผมไปกดตัว โจมตีไงแล้วมันพุ่งเข้าไปต่อ
Ready for round two.
จริงๆเดินเอาก็ได้นะ เอาเหรอ
Just bob and weave.
โอ้บ่ไหวมั้งเนี่ย บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วเพื่อน
Welcome to the ring.
โอ้เพื่อนไม่รออ่ะ เพื่อนที่ตายหมดอ่ะ เขาเรียกไปเอาของไงแต่เพื่อนเราไม่ไปเอาไง
Knock 'em down.
ต้องกันป้อมซ้ายกัน แต่ skill เคลียร์เพื่อนโดนไหมเนี่ย โหโดนโคตรแรงอ่ะ โดนโคตรแรงอ่ะ ถ้าเข้าไปไม่โดนจับนี่บอกเลยโดนโคตรแรง โหโดนโคตรแรงอ่ะ เอาโดนเผาตายอ่ะ โดนเผาตายไปอีกดอกนึงเอาเจอความแม่นเรา เอาเข้าไปลิงอยู่ไหน ลิงอยู่ข้างหลัง ลิงอยู่ไหนวะ ลิงมันอยู่ข้างหลัง ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน ทางนั้นมีลิงอ่ะ มองไม่เห็นมันว่าแล้วมันลิงแอบอยู่แน่ๆเลย ลิงฆ่าไป 15-30โอ้โหไม่ assist เลยนะ เราก็15-65แต่เราได้ assist เยอะอยู่ เดี๋ยวผมต้องหาลิงให้เจอ เจอลิงได้นี่ก็น่าจะสบายอยู่ ลิงมันเกิดแล้วมัน อ้าว ลิงโดนลิงโดน 2,170
Ready for round two.
แล้วจู
Enemy has been defeated.
ไปไปไปเพื่อนไป
Your tower has been destroyed.
ต้องไปแล้วลิงตัวเดียวเอง
Double tap.
แต่จริงๆนี่
Welcome to the ring.
ลิงมันจับยากอยู่แล้วไงถ้าเราจับลิงได้ก่อนก็สบายเหมือนกันเจอ combo เรา combo เดียวเหมือนกัน ลิงเนี่ย อุ้ยโดนไปเท่าไหร่ล่ะโอ้โหโดนโคตรแรงอะ เหมือนเกมยิงปืนไงไม่รู้ยิงเป็นลูกเป็นลูกออกไป รวมตัวสิครับเพื่อน อือหือลิงมา skill มันหมดแล้ว skill มันหมดแล้ว ผมยังไม่มีเลือด แม่งมองไม่เห็นลิงไงมันพยายามแอบอยู่ไง แต่ไม่เป็นไรครับเขาหมดช็อตเดียวเขาก็ไม่มีอะไรแล้วไง เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออีก เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ คือผมอยากได้นี้ก่อนอ่ะมันจะได้เลือด 1,400 ไงแล้วก็ได้พลังเวทอีก400อ่ะมันทำให้เราแรงมากแล้วชิ้นสุดท้ายอ่ะตรงนี้ผมจะไปขายออกแล้วเป็นเกาะเกิดก็ได้แต่ถ้าเจอลิงจริงๆออกชิ้นนี้ก็ได้นะได้เกาะ270มันทำให้ลิงคอมโบไม่ตายด้วย เล่นเป็นสายเลือดอะออกอันนี้มาเป็นไม้กางเขนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรามันต้องเอาไปช็อตแรงๆไปเลยผมว่า work กว่า ตัวนี้ต้องเป็นแรงๆอะ แต่มันก็จะแลกมาด้วยความบางเอาว่ะลิงปึ๊ด มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว บวกได้บวกได้ชุดเดียวหายเหมือนกัน
Just bob and weave.
ได้มาแล้ว มา โอ้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไอ้นี่ดู มาจับอะไรผมวะเนี่ย ต่อยแม่งก็ จริงนะ จีจีครับผมทางนั้นมีลิงตัวเดียวอ่ะ แต่ทางเรานี่อาศัยทีมเวิร์กทีมเวิร์ก